สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Crazy วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงอย่าง BYD Atto สาม รถที่ผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เข้าถึงได้ BYD หรือ Build Your Dream เป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และ Atto สาม คือหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย จุดเด่นของ Atto สาม เริ่มจากดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย โดยใช้ภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Dragon Face ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ไฟหน้า แอล อี ดี ที่ดูดุดันกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตเส้นสายตัวรถดูไหลลื่น และมีความเป็นอากาศพลศาสตร์สูง ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารเราจะพบกับการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร แรงบันดาลใจมาจากยิมและเครื่องออกกำลังกาย ซึ่งทำให้การตกแต่งดูแปลกใหม่และล้ำสมัย หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมวัสดุคุณภาพดีที่ให้สัมผัสหรูหรา เบาะที่นั่งสบายและกว้างขวางทำให้การเดินทางทุกเส้นทางเป็นเรื่องสนุก ในด้านเทคโนโลยี BYD Atto สาม มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังใช้แบตเตอรี่แบบ Blade Battery ซึ่งเป็นนวัตกรรมเฉพาะของ BYD ที่มีความปลอดภัยสูง และมีอายุการใช้งานยาวนาน เรื่องขององค์การใช้งานจริง Atto สาม สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มพลังงานจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ Atto สาม ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาทีถือว่าให้การขับขี่ที่สนุกและทันใจ การบังคับควบคุมทำได้ง่ายและแม่นยำ ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงบนท้องถนน สรุปแล้ว BYD Atto สาม เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความล้ำสมัยและความคุ้มค่าในราคาไม่แพง แล้วคุณล่ะคิดว่า Atto สาม คันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า